สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับเซลออมเนาะจ้า เซลออมสิเอา M8540 คันนี้มารีวิวให้เบิ่งเนาะจ้า คันนี้โตรถใบดันผานหลังนี่สิอยู่1,340,000 บาทเด้อจ้า จ้า โปรโมชั่นดีๆ ตอนนี้ก็คือรับรถอยู่แค่ 30,000 บาทเท่านั้นจ้า งวดรายปีโปรไร่อ้อย ปีละหนึ่ง ปีรายปีนี้สิมีได้ทั้งหมด 7 ปีเด้อจ้าผ่อนได้ 7 ปีแล้วก็ปีละ 277,000 ทั้งเบิด 7 ปีบ่มีงวดย่อยเด้อจ้าคันแม่นลูกค้าสนใจ M85 โปรโมชั่นช่วงนี้ก็โทรหาเซลออมได้จ้าเบอร์โทร 061-020-6444 เด้อจ้าอย่าลืมมาเบิ่งรถนำกันเด้อจ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อจ้าว่า M85 นี่เป็นหน้าตาแบบใดงามบ่ไปเบิ่งกันเลยจ้า
รุ่น M85 จ้า ก็มีความคล่องตัวในการใช้งานด้วยระบบเกียร์ที่ออกมาแบบสำหรับรถแทรกเตอร์โดยเฉพาะจ้า เอกลักษณ์เฉพาะของรถแทรกเตอร์คูโบต้า 85 แรง รับแรงบิดได้สูง ให้พลังในการขับเคลื่อนที่เหนือกว่าพร้อมดุมล้อ ระบบปิดป้องกันน้ำ และฝุ่นละอองเข้าภายในระบบ ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นจ้า สนใจ M85 คันนี้ทักสอบถามโปรโมชันดีๆได้จ้า คูโบต้าบ้านดุงเด้อจ้า